สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ นี่คือร้านใหม่นะฮะที่เปิดอยู่ที่ตำบลเชื้อเพลิงนะฮะหรือบ้านเชื้อเพลิง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะที่ ผมก็ได้มาช่วย ทำเกี่ยวกับหญ้าเทียมให้นะฮะจัดหญ้าเทียมให้ ได้แล้วเสร็จแล้วพร้อมที่จะเปิด ร้านได้แล้วนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่สนใจ ที่เดินทางผ่านเข้ามานะฮะบริเวณบ้านเชื้อเพลิงนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางบ้านไพล สามร้อยเมตรนะฮะก็จะเจอร้านนะฮะ จริงๆร้านอยู่ติดกับวัดเลยนะฮะวัดเชื้อเพลิง ตำบลเชื้อเพลิง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ดำเนินงานโดยคุณนายบีนะครับถ้าถามคนแถวนั้นก็จะรู้จักกันดีนะครับคุณนายบี นะฮะ ก็ได้ย้ายมาจากอำเภอปราสาทที่อยู่ข้างกสิกรไทยของอำเภอปราสาท มาบริเวณบ้านเชื้อเพลิงเป็นที่อยู่อาศัยด้วยแล้วก็เป็นร้านกาแฟ ไปในตัวนะฮะก็ร้านใหญ่นะฮะร้านใหญ่มาก ก็ในร้านก็จะมี พิซซ่าฮัทอาพิซซ่านะฮะ แล้วก็ สเต็ก พรีทาทา งานสไตล์อิตาเลียนนะฮะเกือบทุกรูปแบบในบริเวณนี้พิซซ่าก็คาดว่าจะ ใช้เป็นเตาอบนะฮะเป็นเตาฟืนอบนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะทำเป็นแบบเตาอบหรือ เป็นแบบเตาไฟฟ้า ผ่านเส้นสายปราสาทสุรินทร์นะฮะ กมที่สิบนะฮะบ้านเชื้อเพลิงก็เชิญแวะนะครับสามร้อยเมตรแวะเข้ามาลิ้มชิมรสได้นะครับกินอาหาร เอ่อของอิตาเลียนพวกพิซซ่านะฮะพวกงานสเต็ก งานพริตทาทา เอ่อแล้วก็ในแนวของเวียดนามก็ไข่กระทะนะฮะ ส่วนเพื่อนๆ Cafe Lion นะครับถ้าผ่านเข้ามาก็ยินดีนะครับเชิญมาตรงนี้เลยได้เลยนะครับเพราะว่าสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน ราคากาแฟไม่แพงนะครับก็แก้วละสี่สิบบาทนะฮะ ก็เมนูปั่นแก้วละห้าสิบบาทก็เชิญมาลิ้มชิมรสได้นะครับในสไตล์ร้านประมาณนี้นะครับลงทุนขนาดนี้ ราคาของเรา ติดดินนะฮะสี่สิบบาทคือราคาติดดินเครื่อง ที่ใช้หกหัวนะฮะ นี่ชุดละสามหัวมีเฟียม่า เอ่อ Ambassador นะฮะ อี เก้าหนึ่ง แล้วก็ Fiamma Innova นะครับสามหัว เช่นเดียวกันนะฮะใช้เครื่องชงอยู่หกหัวนะฮะในร้านนี้นะครับก็เชิญแวะเวียนเข้ามาแวะเวียนเข้ามาก็เชิญนะครับบริเวณดังกล่าวนะครับสามร้อยเมตรจากถนนเส้น สองหนึ่งสี่ ปราสาทสุรินทร์นะครับถ้ามาทางปราสาทก็อยู่ที่กมที่สิบนะฮะถ้ามาจากทางสุรินทร์ประมาณกมที่สิบแปด นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็เชิญแวะเวียนกันมานะครับ รับประกันคุณภาพของ Cafe Lion นะครับ ถ้าคนพื้นที่ก็จะ ทราบว่ารสชาติของเราอยู่ประมาณไหนนะฮะ ส่วนเพื่อนๆต่างจังหวัดบางท่านอยากจะลิ้มรสนะครับเป็นกาแฟดริปนะฮะชาเขียวดริปนะฮะแล้วก็ช็อกโกแลต ติดต่อมาได้นะครับที่เราเคยแนะนำไปแล้วนะครับเอ่อจำหน่ายอยู่ชุดละ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะฮะ กาแฟสิบสองห่อนะฮะส่วนชาเขียวเจ็ดห่อนะครับแล้วก็ ช็อกโกแลตเก้าห่อนะครับต่อหนึ่งแพ็ค ก็ สั่งเรามาได้นะครับใน ไอ ดี ไลน์ จี อี เอ ที ศูนย์แปดศูนย์เก้า แล้วก็ เบอร์โทร ศูนย์แปดห้าสี่สี่หกหกศูนย์สี่หก นะครับ ก็ เชิญแวะเวียนกันเข้ามานะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศของร้านกันต่อเลยนะครับ